Hi everyone วันนี้จะมารีวิวครีมตัวนี้คือเบฟเป็นคนแนะนำมาว่าใช้ตัวนี้แล้วหน้าดีขึ้น เฮ้ยหน้ามันดีขึ้นจริง แต่ก็เป็นสิวอยู่นะ สิวสิวสิว แต่ว่าหน้าเริ่มแบบดีขึ้นน่ะ คือมันรู้สึกว่าหน้าไม่มัน ตอนแรกก็เฮ้ยตอนแรกก็ไม่ได้จะใช้อันนี้หรอก คิดว่าจะใช้อันนี้อันเดียว ก็เลยเอาลองใช้คู่กันก็ทานี้ก่อนแล้วก็ทานี้ ตัวนี้ดีก็คือเป็นเป็นตัวคุมมัน คุมมันจริงไง คือหน้ามันจะแบบไม่มัน แล้วมันเหมือนเคลือบหน้าไว้ แล้วก็ทำให้แบบหน้าเราไม่มันมาก ตัวนี้คือดีมาก แล้วมันเป็น acne pollution ก็คือเป็นสิวที่เกิดจากมลพิษ จากหน้ากาก จากแมส คือพี่ก็แพ้แมสนะรู้สึกเป็นอะไรไม่รู้แพ้แมส แต่หน้าคือดีขึ้น ก็มีอยู่นะ แต่ว่าหน้ามันเริ่มดีขึ้น มันหน้าแบบสิวไม่ผุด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 เฮอแล้วก็สิวรู้สึกว่ามันแห้งเร็วด้วย ก็เลยเออลองใช้ตัวนี้ พี่ก็เลยไปซื้อมาแบบเป็นหลอด ประหยัดมาก เดี๋ยวพี่จะติดลิงก์ไว้ข้างล่างให้นะ ประหยัดจริง อันนี้สามสิบห้ากรัม ตัวนี้มันแค่ อ่าสี่กรัมไหมอืมสี่กรัม แบบซองนี่คือสี่กรัม แบบนี้คือสามสิบห้ากรัม มันก็คุ้มกว่า ตัวนี้มันประมาณสี่สิบเก้าบาทไหมสี่สิบเก้าบาทก็คือห้าสิบบาท อันนี้ได้กี่เท่าของของสี่กรัม <laughs> ถูกกว่า แล้วก็ใช้ได้นานกว่า แต่ถ้าใครจะใช้ก็แนะนำลองไปซื้อแบบนี้มาลองใช้ดูว่าใช้ดีไหม ดีกับหน้าไหม แต่ตัวนี้น่าจะเป็นสูตรอ่อนโยนแล้วคนแพ้ง่าย เพราะว่าเบบอกว่าเฮ้ยมันสำหรับคนที่แพ้ง่าย พี่ก็เลยลองใช้ ตอนแรกก็ไม่ได้เชื่อหรอกนะ ก็เออลองใช้ดูเพราะว่าหน้าแต่ละคนจะไม่เหมือนกัน บางคนจะใช้ถูก บางคนจะใช้ไม่ถูกเหมือนพี่อ่ะ เป็นคนที่ใช้ใช้ครีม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 หนึ่งที่แบบทาเขาบอกว่าดีมากดีอย่างนั้น แต่สิวพี่เห่อแล้วก็ผุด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 ออก แต่แม่พี่ใช้ โอ้โห หน้าเนียนกิ๊บสวย หน้าเนียนคือหน้าเหมือนแบบเขาโฆษณาเลยอ่ะ คืองงมาก คือผิวหน้าแต่ละคนมันไม่เหมือนกัน มันต้องลอง อืม อันนี้คือใช้ดีใช้ดี ตัวนี้จะเป็น เป็นสีขาว ตัวนี้จะเป็นเหมือนเซรั่มแบบออกน้ำๆหน่อย แต่ว่าดีนะ พี่รู้สึกว่าพี่ชอบแบบ แบบ feeling มันแบบ อืม เหมือนเคลือบหน้าอะไรเงี้ย มันเป็นเซรั่มคุมมันกันสิว สิบสอง ชั่วโมง ก็ถือว่าโอเคนะคะว่า สิบสอง ชั่วโมง ไม่ต้อง ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เพราะว่าคนเราก็ทาหน้าตอนเช้า ทำงานก็ประมาณถึง สี่โมงเย็น ห้าโมงเย็นกลับบ้านก็อาบน้ำล้างหน้าอะไรอย่างเงี้ย ก็ประมาณนั้น พี่คิดว่าน่าจะโอเคมาก BK acne คือดี เขาไม่ได้จ่ายพี่นะ <laughs> แต่ว่า เฮ้ย พี่รู้สึกว่าใช้แล้วมันใช้ดีจริง ก็เลยซื้อแบบเป็นหลอดเพื่อจะไปใช้อยู่นู่น ไม่รู้ว่าจะพอไหม แต่ว่าโอเคก็แบบที่นู่นก็อาจจะหนาว อาจจะหนาวหน้าอาจจะแบบแห้งเลยก็ได้อะไรเงี้ย แต่คุมมันก็คือพี่เป็นคนที่มีสิว acne ค่อนข้างเยอะแบบสิวอะไรเงี้ย แล้ว พี่กินตัวนี้ด้วยใช่ไหม แต่ตัวนี้นะคือกินแล้วน่าจะเข้าเดือนที่สองแต่ก็ยังไม่ลงนะ สิวยังไม่ได้ลงแบบร้อยเปอร์เซ็นต์คือกินอย่างเดียวไม่ได้เห็นผล พี่แนะนำให้ทาครีมด้วย ต้องทาครีมด้วย กินไม่ได้ส่งผลว่าจะให้ผลร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ว่ากินปุ๊บหน้าใสปิ้งเลยเป็นไปไม่ได้คือเราก็ต้องมีครีมเกี่ยวกับลดสิวลด acne ลงหน่อยเพราะว่าคนที่เป็นสิวเขาก็จะมีแบคทีเรียเออเชื้อแบคทีเรียอยู่หน้าใช่ไหมมันก็จะเป็นอาหารนั่นนี่นี่มันก็ก่อให้เกิดแบบสิวได้อะไรอย่างเงี้ยก็ควรหาเขาเรียกว่าครีมทาสิวที่แบบตัวเองชอบกับอีกตัวหนึ่งอันนี้ แต่ว่าอันนี้เนี่ยมันเป็นของจีน ของแท้มันจะเป็นของออสเตรเลียแท้ๆมันจะค่อนข้างมีกลิ่นแรงแล้วก็ burn มากมันจะ burn ผิวหนังมากทำให้หน้าแห้งเหมือนกันอันนี้ ก็สำหรับทาแบบปะปลายว่าแต้มแต้มจุด แต่พี่ลองมาใช้ตัวนี้คือแบบเฮ้ยดี อันนี้พี่จะไม่ใช้ อันนี้พี่ไม่ใช้แล้ว พี่ก็เลยมาลองใช้ตัวนี้คือดีมาก เป็นเซรั่มดีดี ถ้าใครอยากทดสอบก่อนก็แนะนำว่าไปซื้อที่เซเว่นก่อน มาใช้ดูว่าเป็นยังไงบ้าง แต่หน้านี่คือดีขึ้นแบบแบบรูปหน้านี่รู้เลยว่าแบบสิวแบบไม่เป็นสิวผื่นอะเป็นผดๆอะเป็นแบบเป็นเขาเรียกว่าเหมือนเป็นเป็นไข่ไข่ไข่อะตอนนี้ก็จะมีเหลือแต่ตรงนี้ที่เป็นสิว แล้วก็ตรงนี้ <laughs> อันนี้ก็สิวนี่พี่บีบออกแล้ว แล้วก็มีตรงนี้นิดๆหน่อยๆ ก็คือบีบหัวสิวแบบแห้งมาก คือดีอะคือดีมาก แล้วมันเป็น acne pollution ก็คือเป็นพิษแบบอากาศเป็นพิษแบบแพ้พวกแบบฝุ่นอะไรเงี้ย พวกฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า พวกมลพิษควันนั่นนี่นี่เวลามันเกาะอยู่ที่หน้าอะไรเงี้ย แต่พี่อะรู้สึกว่าไม่รู้ว่าสิวเป็นฝุ่นหรือสิวฮอร์โมนแต่ว่าน่าจะมีทั้งสองอันแหละ ก็ลองใช้ก็ดีใช้ดี ใช้แค่สองสามวันบอกว่าเอ้ยบอกเบว่าใช้ดีเหมือนกันนะเนี่ย ใช้ดีมากเลย เออ นี่อย่าติดลิงก์ให้ อยู่ข้างล่างนะ โอเค <coughs> เนี่ยมารีวิวของดี <laughs> ไปละทุกคนสิว pollution คือสิวดีขึ้นเนี่ย ตอนนี้นางก็เริ่มโอเคละ ก็ไม่ถือว่าแบบร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ก็ถือว่า work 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 มัน work จริงๆ มาละ บ๊ายบาย